ครับคลิปนี้จะพูดเกี่ยวเรื่องของโอกาสทางธุรกิจกับ Crowd วัน นะครับทุกท่านครับวันนี้เราต้องอย่าลืมนะครับว่าทุกคนมีความฝันถูกปะเรามีความฝันอยากจะได้บ้านอยากจะมีรถอยากจะท่องเที่ยวทั่วโลกอยากจะมีเงินเก็บสักก้อนหนึ่งอยากจะพาครอบครัวพาพ่อแม่ไปเที่ยวหรือไปทานอาหารที่โดยไม่ต้องดูราคาหลังเมนูถูกต้องไหมครับ Crowd วัน ตอบโจทย์ยังไงรู้ไหมครับ Crowd วัน ใช้ระบบ mobile นะครับมือถือเครื่องเดียวสามารถทำธุรกิจกับ Crowd วัน ได้ทั่วโลกทุกท่านอย่าลืมนะครับที่ไหนมีอินเทอร์เน็ตที่ไหนมี Wi-Fi Crowd วัน ไปได้ทุกที่ครับท่านสามารถทำธุรกิจกับ Crowd วัน ในห้องน้ำก็ได้ห้องนอนก็ได้ในรถก็ได้เดินทางก็ได้เหมือนผมครับผมอยู่ที่ไหนผมก็ทำ Crowd วัน ได้ร้านกาแฟก็ได้นี่คือโอกาสทางธุรกิจที่ Crowd วัน จับธุรกิจที่เป็น online product นะครับสามารถส่งต่อได้ทั่วโลกเช่นเดียวกันนี่คือโอกาสถูกต้องไหมครับดังนั้นครับบางคนอาจจะบอกว่าเอ๊ะเราจะหาคนจากที่ไหนเราจะแนะนำเพื่อนยังไงครับทุกท่านครับวันนี้ถ้าท่านเข้าไปในตัวของโทรศัพท์ของท่านนะครับทุกคนมีเพื่อนเกินร้อยคนถูกไหมครับท่านลองส่งคลิปส่งลิงก์ให้กับเพื่อนที่อยู่ในไลน์ก็ได้สมมติครับโอเคนะครับผมเปิดไลน์ขึ้นมานะครับทุกท่านครับไลน์เนี่ยเรามีเพื่อนเยอะมากเลยในไลน์แต่เราเคยได้ใช้ประโยชน์จากเพื่อนในไลน์ไหมครับนี่แหละครับคือโอกาสทางธุรกิจเพราะ Crowd วัน สามารถส่งคลิปส่งลิงก์ทำ invite people ใน user ได้นะครับในคลิปต่อไปเดี๋ยวผมจะโชว์ user แล้วให้ท่านเข้าใจว่าการทำ invite people มันเป็นเรื่องง่ายมากๆครับในการทำธุรกิจ Crowd วัน โอกาสแบบนี้หาไม่ได้ครับหาได้แล้วครับที่ Crowd วัน ถ้าหาไม่เจอที่อื่นมาหาใน Crowd วัน ครับสวัสดีครับ